เรามาเรียนรู้วลีสั้นๆนะคะ 5 ประโยคด้วยกันนะคะ אני לא אוכל หรือ אוכלת שום דבר แปลว่าฉันไม่ทานอะไรเลยนะคะ ประโยคที่สอง אני לא שותה หรือ שותה שום דבר แปลว่า ฉันไม่ดื่มอะไรเลยนะคะ ประโยคที่สาม אני לא רוצה หรือ רוצה שום דבר แปลว่า ฉันไม่ต้องการอะไรเลยนะคะ ส่วนประโยคที่สี่ אני לא קונה หรือ קונה שום דבר แปลว่า ฉันไม่ซื้ออะไรเลยนะคะ ประโยคสุดท้าย אני לא רואה หรือ רואה שום דבר นะคะ แปลว่า ฉันไม่เห็นอะไรเลยนั่นเองนะคะ ถ้าเราต้องการจะใส่คำศัพท์นะคะ แค่เปลี่ยนที่ตรงกลางนะคะ ก็ใช้ได้แล้วนะคะ